ที่มีผู้นำเยอะนะครับวันนี้กำลังแห่นะครับบั้ง
พิธี สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ของบ้านดอนคานะคะ ประจำปี 2567 นะคะ ซึ่งดำเนินการจัดขึ้นในวันขึ้น
ครับและในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันวิสาขบูชานะครับยินดีว่าเรามีสื่อมวลชนนะครับจากสำนักข่าวในระดับนะครับ
ค่ะก็ด้วยความสนุกสนานนะคะ เป็นวิถีพื้นบ้านลาวเวียงที่มานำเสนอให้แก่ตำบลหมู่ที่ 5 ค่ะ
เดี๋ยวขอดูป้ายหมู่ 5หน่อยนะป้ายหมู่ 5บ้านซับ
ค่ะและในขบวนต่อมานะคะ เคลื่อนเข้ามายังบริเวณจุดบั้งไฟนะคะ ก็คือขบวนบั้งไฟของหมู่ที่ 18 บ้านหนองทรายค่ะ เป็นขบวนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นใจกลางของตำบลดอนคานะคะนำโดยท่านผู้ใหญ่ดวงตา
หมู่บ้านมาถึงแล้วนะครับรถแห่เนี่ยเราจัดขบวนเป็นแถวไว้เลยส่วนพี่น้องนะครับพี่น้องแต่ละชุมชนก็เข้าสู่เต็นท์เข้าสู่ที่พัก
เป็นนำป้ายเองเลยผู้นำนะคะและท่านสมชายบุรณสุวรรณสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ 16
โอกาสเดียววันนี้ก็ขอต้อนรับนะครับท่านผู้มีเกียรติตลอดจนนักท่องเที่ยว
หลายปี นะครับผมก็เป็นเลขาเก่า7 ปีนะครับ ก็รับทราบอยู่ไม่ว่ากันเนาะ เดี๋ยวออกข่าว เมียหลวงสักคนสักตำบลหนึ่งแล้วกัน เพราะนี้ โอ้โหเพิ่งกลับมาเลยให้เราคนละพัน ให้เอาไว้ดูแลครอบครัวนะครับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ประมาณผู้ที่สา ท่านสบตหอผู้ กัญญลักษณ์นะครับโอ้โหลำสวยเหลือเกิน ตูดเป็นตูด แล้วฝั่งใต้ใครได้ตูดใหญ่เหลือเกินเนี่ยใช่หมู่ห้าหรือเปล่า ฮะ เลิกโอ้โห พลาดไปแล้ว ตอนนี้เป็นการเซิร์ฟของหมู่ห้านะครับหมู่ห้าบ้านพึ่งครู
ครับผู้ใหญ่ดี
ครับผม
หมู่ห้าให้ลำนาน
นึกว่าผู้ช่วยไม่มี
ๆผู้ช่วยไม่มี หมู่ห้าสิบหมู่เป็น
แล้ว
แล้วก็เอาหมู่
ผู้ใหญ่แป๊ะสุทินเก๊กหัว คนนี้ใจถึงพึ่ง
น้ำหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน เดี๋ยวท่าน ผู้ใหญ่แป๊ะหรือท่านสบตสุชินเก๊กหัวอะไร
อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับ สุพรรณเลยครับที่นี่
ข้ารายการใช่ไหม
ไม่มีมีแต่ผู้หญิง
หมู่นี้นะครับสำราญ ประธานรัฐบ้านมาท่านรองจรูญหงเวียงจันทร์ ผมไม่ได้พูดนะครับเนี่ย ผมไม่ได้ว่าเด้อไป
ผู้ใหญ่จะดี
ครับผม
วันนี้รับพ่อพันธุ์วันนี้รับพ่อพันธุ์หมู่สี่
นางรำมูซีโยนแห้งๆเนี่ย กำนันสั่งมาเดี๋ยวมือแรงเลี้ยงเรียก โอ้โห ขึ้นดีเหลือเกิน ท่าน ปัดรองนายกจรูญจะวิ่งหนีออกจากเต็นท์อยู่แล้วเวลาขึ้นแล้ววิ่งออกไปดูนะครับกลัวพวกจับมาโยน <laughs> ด้วยนะครับอันดับที่9นะครับ จากหมู่2บ้านดอนคานะครับหมู่ใหญ่ นะครับ หมู่ใหญ่ของดอนคาของเราสถานที่ตั้งวัดโรงเรียนนะครับ <laughs> อ้าวนี่ผู้ใหญ่ดวงตาอยู่ตรงนี้เตรียมแข้งแห่ไว้แล้วหมู่2บ้านดอนคานะครับนี่หมู่หลักของดอนคาเรา นะครับท่านผู้ใหญ่แป๊ะนะครับบอกว่าหมู่12หมู่12ผู้ใหญ่ทวาพร้อมด้วยพี่น้อง ทางดำหัวนะครับ ป้างแรกไม่ได้ลำช่วยหมู่12โอ้โหหมู่นี้สนุกนะครับ หนองมะขอนะครับ นับสอง นับสาม โซนบนนะครับตั้งแต่บ้านสกาดขึ้นไปนะครับฝนตกดีนะครับปีหน้าเราต้องมาจุดอย่างนี้นะครับจุดบั้งไฟขอฟ้าขอฝน หมู่สองบ้านตะคาขอเสียงอะไรโอ้มาแล้ว อันนี้เป็นช่วงนี้เป็นขบวนแห่ ของหมู่ที่สองนะครับหมู่ที่สองปางเมืองช้างพร้อมด้วยสปกรอยู่ในวัด ศรีไทย พร้อมด้วยพี่น้องชาวดอนคาทุกท่านเลยนะครับวันนี้ไม่เอ่ยนามทุกท่าน บั้งไฟเตรียมพร้อมนะครับอยู่ที่นั่งร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
นับ
สาววัดสมบูรณ์นี่น่ากลัวแต่ไรวะแต่ก่อนเคยเป็นแฟนกันกับผมตอนนี้โกรธกันนะครับโกรธกันไม่คุยกันมาหลายวันแล้ว ให้หันไปทางตลิ่งชันนะครับ
ไม่เป็นไรพี่เดไม่เป็นไร
ครับ
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
เพราะว่าหมู่บ้านใกล้เป็นหมู่บ้าน อย่านะอย่านะ ขอร้อง นะครับ ขึ้นดีทุกบั้งนะครับปีนี้นะครับบั้งไฟ
ครับ
นะครับเสถียรท่านผู้ใหญ่นิกรนะครับท่าน
นะครับช่วย ดูให้กำลังใจ แต่ละ หมู่บ้านและแต่ละบั้งด้วย บั้งของท่านจุดก่อนก็ขอให้ท่านได้อยู่ให้ จุดให้ครบก่อนนะครับ
ครับผมเป็นกำลังใจหมู่ ขบวนแห่ของหมู่ที่19บ้านห้วยนะครับโดยการนำของท่านผู้ใหญ่นิกรศรีคำหา พร้อมด้วยท่านสบตสมานหงวิงจันทร์ ท่านผู้ช่วยเสถียรจุมพาย แล้วก็ท่านผู้ช่วยเซี่ยว นะครับใช่ไหมผู้ช่วยเซี่ยวชื่ออะไรนะ
ผมมา
ผมมา โอ้โห แล้วไอ้ใคร หาบอะไรไปเนาะสีแดงๆไปอยากได้ถ้าได้ขนาดนั้นมาให้อบต.ดอนคาเจ้าหน้าที่อิ่มเป็นเดือนเลยนะ บ้านห้วยนะครับขอบคุณหมู่19บ้านห้วย ที่ นำคณะแห่อ้าว บ้างต่อไป หมู่16หมู่16ส่งเข้าประกวดบ้านเขาดิสลักนะครับ
ทำไมมันเยอะแท้ละครับ
ท่าน
ฮะทำไมเยอะแท้ละครับ
ผู้ใหญ่
โอ้มันของชอบเนาะ
เหรอ
วิรัต บูรณสุวรรณ
นึกว่าคุณเชียง
ประเพณีเป็นประเพณี
พร้อมด้วย
อ๋อ
ท่านสอบต.
ถ้าอย่างนั้นบั้งไฟจะไม่ขึ้น
สมชายบูรณสุวรรณพร้อมด้วยพี่น้องชาวเขาดิสลักนะครับ
อ้าว นับถึง รับ
สุดยอดครับสุดยอดบั้งไฟขอให้ กำนันต้นไปไหนไปขอคนถือป้ายให้ สนาเจนาจ๋า ที่หาบมาขายเลยเมื่อกี้ผมไปนั่งอ่ะ พัดลมยี่ห้อบ้าอะไรเหม็นชิบหายเลย
นี่
ครับผม
มันมีอะไรตายอยู่ข้างๆเปล่า
<laughs> เอา เป็นการเสริมของหมู่ที่16นะครับบ้านเขาดิสลักนะครับบ้านเขาดิสลักส่งเข้าประกวด ท่านผู้ใหญ่วิรัตบูรณสุวรรณ พร้อมด้วยท่านสบต.สมชายครับลำสวยงาม อ๋อ
พี่แก
จ๋า
นางรำหมู่16 ผู้ให้
เป็นไง อ่า
มันมีก้นผู้ใหญ่กรอยู่
อ้าว
ก้นผู้ใหญ่กร
ช่วงนี้เป็นขบวนแห่บั้งไฟของหมู่ที่16บ้านปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
ผู้ใหญ่กรบอกว่าอยากได้
เขา ใช้ได้ใช้ได้ บั้งไฟปีนี้นะครับขึ้นทะลุปูโป่งนะครับพญาแถนอยู่ไม่ได้บนฟ้าหนีไปแอบตำบลอื่นแล้วตอนนี้ขอทะลวงเอาฝนลงมาก่อนนะครับตกลงมานะครับบ้านเราตำบลเราเป็นตำบลเกษตรกรเกษตรกรรม
เยอะเลย
เป็นขบวนแห่ของบั้งที่15นะครับหมู่ที่20บ้านใหม่ใต้นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ บรรยากาศดีนะครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนและวัดสมบูรณ์ท่านวัดบัวเผื่อนท่านผู้ใหญ่บ้านทั้ง20หมู่ ท่านผู้ช่วยท่านแพทย์ประจำตำบลและก็ท่านสมาชิกทั้ง20หมู่ นะครับเพื่อสืบสานเพื่อมันเป็นการร่วมไม้ร่วมมือนะครับ สังคมบ้านนอกนะครับต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือรู้จักกันเห็นหน้ากันรู้จักกัน ท่านไปอยู่ในเมืองกรุงนะครับในแค่ จังหวัดสุพรรณ
เหรอ
นับสองนับสาม ยังขึ้นดีเหมือนเดิมน้องเก็บถือป้าย
ใช่ถูกต้อง
ผมขอ
ที่เราขุดบ่อไว้เนี่ยปีเนี้ย
ได้โอ้โห
ท่วมตรงนี้เลย
ขึ้นไปเรียบร้อยเลยขึ้นสวยงาม